โอ้ ดึงเชือกดึงเชือก
โอ้ยไปไปไป
เลยเดี๋ยว
โอ้ย มาครับพี่น้องนี่ครับว่าวเจดีของผอ.ปุ้ยครับสายจวด ติดไฟบ่บอกเจดีเนี่ย
บ้านติดแต่หัวครับ
บ่ได้ติด อ๋อติดแต่หัว
ติดไฟหน่อย
ใช้ไฟจักรยานครับวันนี้ จะได้ลองครับว่าวเจดีครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะขึ้นสวยงามแค่ไหนสำหรับว่าวเจดี
บ่ไอ้ติดบ่
นี่จะเป็นดวงแรกของประเทศไทยครับผมที่ผอ.ปุ้ยได้ทำขึ้นมา กำลังเซตว่าวอยู่ครับตอนนี้เอาไปขึ้นตอนนี้เลย ขึ้นกับอ้วนนรกครับอ้วนนรก อ้วนนรกกำลังเซตไฟอยู่
ดวงที่สอง
เจดี1 2 3 4 5เจดี5แถว เจดี5ยอดครับ สายจวด ความบิน จวดแน่นอนครับจวดแน่นอน บักอ้วนนรกไฟผุครับไฟมีปัญหานิดนึงครับอาจจะบ่แตกเป็นผุมือนี่
บ่แตกเป็นผู้ดอกมันนี่
บอร์ดมันห่าง <laughs> บอร์ดมีปัญหาเปลี่ยนบอร์ดไหม มือวันเสร็จบอร์ดไฟผุไว้อย่างดีครับมือนี้บอร์ดพังครับผมเลยได้เปลี่ยนบอร์ดไหม เอาขึ้นเฉพาะหนาก่อนครับมือนี้ขึ้นเฉพาะหนาก่อน นี่ไฟมัน หุงมาบอยู่นี่ ครับสวยงามครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง ของผมก็ซื้อไฟมา3 เส้นครับยังบ่ทันได้ติดครับบ่ทันได้ทดสอบว่าวลูกน้อยตัวไม้ผม ให้ทดสอบผ่านก่อนครับจังค่อยติดไฟ แล้วก็ว่าวขาตัวไม้ก็ติดไฟคือกัน เดี๋ยวได้ติด
ไปเอาไฟหมอแม่ไป
เทสเร็วๆนี่ครับว่าวขานี่ติดเทสอยู่เร็วๆนี่แหละ
ไฟไปบอกลาดิ จะเฝ้าไปเกินพี่เนฟไปจะเฝ้าไปเกินแกลุงก่อนนั่น
ดวงไหม
เตามันบ่อยู่ แต่คือเก่า
นี่ เป็นผูโย
มันเสียหายอะไรก็เก่า เอาตายางของมันดีๆก่อน
โอ้ สวยงามครับพี่น้องสวยงามจริง จวนแน่นอนครับจวนแน่นอน
นั่นดิมันก็เป็นภูอยู่ดิ
นี่ดอกกระย่อมครับพี่น้องเคยเห็นดอกกระย่อมปะ ปาดมันโลนครับผมดอกกระย่อมต้นบักแง่นี่ นี่ครับต้นมัน เป็นพืชชนิดที่ น่าอนุรักษ์ไว้ครับต้นกระย่อมบ้านเฮา มันหอมครับ หอมดอกมันหลายพุ่นโลนขาวจากภาคอยู่ ของแท้แน่นอนครับต้นกระย่อมต้นนี่
ซากุระเมืองไทย
ซากุระเมืองไทยซากุระอีสานดอกพยอม พยอมหอมชื่นใจจวดแน่นอน ไป
นู่นขาวพิเศษมากัดกัน
เรียนบ่เกิน19อยู่ อ่ะเตรียมตัวทะยาน
ไปโตได้วนไป ตัวเทียบตรงไหนดอกไอ้กุ้งคนไทย ต้องไปกัน
เฮ็ดไปเลยไป ดึงไปหุ่น ไปขั้นหุ่น เขามึงผูกไง
อ่ะ
มันจะเห็นหัวมึงผูกไป
โอ้ผมมองพญพด
เอาเซียนเคียนผู้แหลนครับบุนี้เซียนเคียนมาปอดเซียนเคียนพอดี
ต้องง่ายๆต้องเอาดวงนี้ลงมาปลูกไอ้ ปูน
ของมึงเนี่ย
ของนี้อยู่นี่
ของมึงเนี่ยผูกเห็นบ่
ไปละเซียนเคียนย้อนเสียกไปละบูน
เอาเคนเอาลงมาปลูกต้นผักเกษตรเด้อ
พักเกษตรที่กูบอกรักษา
ปลูกผักเกษตรต้นน้ำสาม
พี่ถอยพี่ถอยพี่
โอ้ลมมันแห้งบดจับสัตว์เก่าขึ้นตัวเนี่ยไป
ต้นน้ำสาม บนนี้มันจะไกลอยู่ดอก
เตรียมออกแห้งบ่โดนมาได้ดอกอยู่เลย
ปลูก ต้นน้ำสามนี่ก็ได้นี่ แต่เราต้องถอยพุ่นถอยไปทางอ้อมภูเขาไปพุ่นเพราะว่าเจดีย์จะขึ้นต่อ
กินดิ
ยันไหลเลย
กูล่ะ
ยันเบิดเลยเพราะเสียงมันตัน
ไป มองแล่นนี่ไปหอดพ้นขามเลยแล่นเลยพ้นขามไปจักน้อยก็อยู่ดอก
บอกพุ่นมันลงไหหน้าพุ่นมันลงไหหน้าพุ่นพอดีเลย
เออไปลงให้หน้าพุ่น
แม่นแรงไหหน้า
ไปแล่นมองให้หน้าพุ่น
ดี ลูกขึ้น
หมดหามีหมด
นั่ง อยากตัวที่นี่หมดนี่ขี้เกียจโว้ย
มันบ่หูจัก
หน้าห้อนเด้
สะอาดปลอดภัยเลยเมื่อกี้
ความเด้อความบินเด้อ
พร้อมยังพร้อมยัง
ถึงแล้ว
ไปพี่น้องลุย
ไป
ไปแล้ว
ใบไหวบ่ ใบอะไร
โอ้ติดไฟต่ำเลยบอกหัวเลย ก็ท่านแบบเดิม
มันเกิดยิ่งที่หลัง
อ่ะ ปะทะเสียงเขียดครับ เขียดห้องเซลซะอยู่หน้าปังครับน้ำไหล คุณครับวาวยุงเทิงมัน เสียนเคียนกำลังย้อนวาวอยู่กับเสียนเคียน สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องสวยงามตามท้องเรื่อง สำหรับไอ้อ้วนนรก ติดไฟพุ อ่ะตัวที่สองครับพี่น้องตัวที่สองบักว่าวเจดี เจดี5 ยอดครับ ตอนนี้เซียนใหม่กำลังเซตไฟอยู่ครับใส่ไฟจักรยาน
โอ้เนี่ยมึงเอาออก
อ๋อ
ดึงเชือกดึงเชือก
ว่าวเจดีครับพี่น้องว่าวเจดี เดี๋ยวบอกเด้อเสียของนี่ครับ
ถ้าสิเก็บจากไหนเนี่ยนี่ขึ้นไปหมุนติ้ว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 
โอ้ ไป
ไปแล้ว
อืมก็ไปทางพุ่นล่ะ
ไปทางนั้นนอกบาทเนี่ย
เอามันคือเอียงครับแก
ยังว่าคือไปทางนั้น
เทียดไปเนี่ย
เฮ็ดแล้วเทื่อนึง
เอาคือไปพุ่นวะ มันไปขวางกันดิ
เดี๋ยวตีขึ้นเดี๋ยวตีขึ้น
ไปเอามาไหมไปเอามาไหมปล่อยลง
เอาไหมเอาไหม
มันเอียงกับโคตรไหม ไปลงแล้วครับพี่น้องไม่รอด เจดีย์ยักษ์ สายหนักเลยเอียงล่างง่างล่างง่างไปทางซ้ายมือต้องวิ่งใหม่ครับผมต้องวิ่งใหม่
เอาเล่นเองให้เรา พอ
อ่ะ รอบสองครับพี่น้องนี่เบิ้งสองรอบดวงเนี่ย
วาง
บอก ว่าวเจดีย์
ขึ้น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 บ่ขึ้นบ่ขึ้น
อ๋อเสียนเคียนผู้ทรง
ดึง โอ้ ดึงเชือกดึงเชือก
โอ้ไปไปไป
เลยเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ เชือกบ่ตึงเนาะ
โอ้ ลงน้ำ
เชือกบ่ตึง
ขึ้นมาขึ้นมาดีไฟดีช็อต ถือน้ำ อ๋อ ถึงน้ำมันได้ขึ้นบ่ล่ะ อ๋อ โอ้ล้มรางบ่เติมไหมตอนนี้ไหมล้มรางขึ้นบนเบิดหรอ
ตอนนี้สาวเดียวขึ้นได้ขึ้นเลย
อ๋อ
โอ้ โอ้
แต่มันตึงๆนะ
ถอยเสียกเชียน
อย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่า
โอ้
เขามันไปทางผุดหลายคนนี่ปรับเข้าไม่เนี่ยเห็นมองไม่ค่อยขึ้นเพียงกัน พูด
โอ้ขึ้นดีครับเที่ยงทีดีเลยบัดเนี่ย
บาดเดียวแล้ว นั่นเรียนแล้ว เอามาใส่ผู้มันนั่นข่อยมาเรียน
อยู่แล้วนั่นว่าว เขาปันไปว่าไกลเนาะ เขาอยู่กลางกัน
บ่คิดว่าสิขึ้นซ้ำเด้
โอ้ทำกันไปทำกันแค่ห้ำเดาละ แต่ไม่ค่อยได้ค่อยหัวลอยอีกเยอะ ใช่ป่ะเสียบอยู่ใช่แน่ไรไหมวะเนี่ย มันถึงเข้าเกือบวะ
ไปแล้วเที่ยงทีรีขึ้นบักสูง
ฟังดีครับพี่น้องครับบัดเนี่ย
ขึ้นบักสูงเลยบัดเนี่ย
ฟังดีครับ ว่าแต่จะตำกันต่อละ
ครับน้องที่ต้องไปนี่
เฮ็ดบักไข่ห้ำอีกแล้ว
ต้องไปข่อยเบิ่งอันที่ว่า
เฮ็ดบักไข่ห้ำอีกแล้ว ไว้แต่เสริมตัวนั้น2 เมตร2 เมตร 10กำลังเฮ็ดอยู่
ของปลาไหลปากสาง4-5เดี๋ยวที่วันจะ
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าซ้ำนี้แหละครับ พาออกมาจวดว่าวพอปุ้ย ว่าวเจดี ว่าวเจดีครับบักอ้วนนรก ติดไฟผุ ขึ้นดีครับวัดใดว่าวเจดีก็เด้ โอเคผมสวัสดีครับจวดแน่นอนครับจวดแน่นอน